ทุกคนทักทาย จาก Kaulsdorf นะคะ วันนี้อากาศดี วันนี้อากาศดีจะมีแดด เกือบทั้งวันนะคะ ตอนนี้ พวกเรากำลังจะเดินไป เดินป่ากันที่นั่น <laughs> ที่นั่นเหรอเด้อป้าป้า
Was?
ที่นั่นเราเป็นเวีย
Ja,
โอเค วันนี้กับคุณลุงจะไปเดินป่ากันประมาณ5 ชั่วโมงทุกคน5 ชั่วโมงนะโอเค ไปเดินด้วยกันเลยนะคะ ชมบรรยากาศนิดนึง ตอนนี้ ข้ามสะพานมา เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศอีกครั้งหนึ่งตอนขึ้นเขานะ มีรถวิ่งเยอะนะ วิน ลมแรงหนาวไหม
Hot. Schwitze wie Sau.
ฮอต โอ้เย่โอ้ Guck mal, was ist na อ่าฮะ โอ้ทุกคน ยอดนี้เต็มเลยนะคะเต็มรั้วเลยไม่รู้ยอดอะไรนะคะไปเราจะข้ามไป ตามคุณลุงไปทุกคน โอเค แล้วกลับกล้องนะคะ So müssen wir gehen rüber.
Erst mal rüber, dann gucke ich auf Handy.
โอเค
Hab keine Ahnung.
แค่ rüber โอเค ข้ามทางรถไฟไปแล้วพี่น้อง พระเอกอยู่นั่น โอ้โยพระเอกอยู่นั่นโอเค คิดมาที่นี่สัญญา ทุกคนเราจะไปที่ไหนนี่ นี่ป้ายข้างบนนี่ เกตนี่ ทุกคนมันอ่านไม่ได้เราต้องกลับทางนี้ เป็นป้ายที่เราจะไปโอเคแล้วคุณลุงพาไปนะ เส้นล่ะ10 เซน โซ่ทุกคน รถไฟก้อมไปแล้ว
Hast du recht, ja.
A C A บ้าน H Schnellbahn
Ich sehe, ja.
Schnellbahn Richtung nach Schweiz gut โอ้โหบ้านสวยงาม นี่ทุกคน บ้านแบบโบราณนะคะเป็นหินแบบนี้อยู่นะ ทุกคนบ้านโบราณนะคะ
Steine, ja.
อย่า
Schön aus.
อือฮึ Alle, guck mal. Weil alle Natur, ohne Farbe, ohne alles. Mitte.
Schön.
Beton oder wie sagt man?
Ja.
ทุกคนผนังซีเมนต์นะคะเห็นไหมว้ายสี่
Schön.
อ่าฮะ อือฮึ อืม Schöne Garten. Wow. Garten schön. Guck mal.
Gucke, ja.
Wow. Schön Natur. Richtung. Gehen wir Richtung Nacht. Groß. ผลไม้เก่าแก่ข้างล่างเป็น ป่าผักชีล้อมนะจ๊ะคุณผู้ชม ตรงทางที่เราเดินมา โอ้โหสวยงาม โอเค พี่น้อง อ๋อยะ ยะ คนบ้านหลังนี้สวยงาม ผนังเป็นหินชนวนนะทุกคนหินจี้ฟ้าหินชนวนนะ เป็นทั้งผนังทั้งหลังคาเลยนี่ ที่นี่หินชนวนเยอะนะทุกคน ไม่ทราบเรียกหินชนวนหรือเปล่าที่แปลนะคะคือหินชนวนอาจจะมีชื่ออย่างอื่นอีกนะทุกคน แต่ที่นี่นิยมมากเป็นผนังเป็นหิน เป็นแผ่นบางๆนะคะแล้วก็หลังคาก็เป็นหินนะ ที่นี่ก็คือชนบทของเยอรมนีนะคะคุณผู้ชม สังเกตรั้วที่นะทุกคน รั้วธรรมชาติยะ ทุกคน ไอฉีกนุ่นเป็น อะไรข้างบนทุกคน ชรูสนะคะชรูส นี่ค่ะรั้วบ้านก็ยังเป็นธรรมชาติ นี่คือความสวยงามของชนบทที่นี่นะคะคุณผู้ชม บ้านที่นี่ก็จะเป็นด้วย ผนังเป็นหินชนวนหลังคาก็เป็นหินชนวน ซึ่งสวยงามธรรมชาติ
Ja, die Leute hier oben,
อ๋อ
die Märchen. Wow.
อย่า
War mit Holz
นี่คือชนบทนะจ๊ะพี่น้อง Thüringen ชนบทของเยอรมนีนะ จะรายล้อมไปด้วยธรรมชาติแล้วก็ป่าเขานะคะ จะเพิ่งเบื่อนะทุกคนไม่ได้เข้าเมืองนะคะ พาเข้าป่านะพี่น้องจ๋า นี่เราออกมานอกหมู่บ้านนิดนึงนะคะ จะ เย็นร่มรื่นมากเลยป้านะ คือเลยนะ เย็นมากเลยทุกคน ทุกคน
Die Tür hier, ne?
Toilette
Schön, ne?
โอเค
Das war auch mal
Ja. Oh ja. Schloss, Schloss, ja, sag mal. Weiß ich nicht, was in Englisch oder Thai.
Das ist Castle.
ทุกคน Schloss oben เห็นไหมคะนู่นบนยอดเขา นี่ผนังเต็มไปด้วย นี่ทุกคน เขียวไปตลอดแนวเลยนะคะ เขียวไปตลอดแนวป่าเลยทุกคน นู่นข้างบนยอด Schloss Schloss ทุกคน ไม่ทราบว่าแปลว่าอะไรเหมือนกัน Schloss เดี๋ยวต้องไปเปิดอีกดูก่อนนะ ทุกคนดูธรรมชาติ ทุกคนเป็นเขานะทุกคนเขาหินนะเห็นไหมคะนู่นเป็นเขานะ ว้าว นะ โอเค เป็นเขานะคะทุกคนพี่น้องนู่น เป็นเขาล้อมรอบเลยเราก็จะเดินกันไป ธรรมชาติเขียวสวยงามมากเลยนะทุกคนดู นี่เป็นทางรถนะเนี่ยทุกคน อันนี้ฟันสิงโตทุกคนโลเวนซานนะต้นใหญ่มากทุกคนเนี่ย อวบมากนะคะแล้วก็มีพวก ลำไยฝรั่งเป็นเล่นเซนเป็นป่าเต็มไปหมดเลยทุกคน ที่นี่อุดมสมบูรณ์มากเลย รุ่น
Ja.
รุ่นเล่าแฟนเลย โอ้ schön Straße ทุกคน
Eisenbahn.
เจอตรงนู้นแล้วถนนแล้วนะ อู้หินว้าว ใต้เนี่ยมิดเอ็นเดอทุกคนดู รากไม้ นี่คือหินชนวนที่เอาไปทำหลังคานะทุกคน ที่คนที่นี่เอาไปทำฝาบ้าน ทุกคนเป็นอย่างนี้นะคะ เห็นไหม คนลักษณะหินที่นี่เป็นเขาหินนะคะ ต้นไม้ก็รากก็แบบนี้โผล่ขึ้นมาอย่างนี้เลยนะทุกคนต้นไม้เก่าแก่นะ เราก็เดินมาทะลุ ยา โอเค ว้าว ซุปเปอร์ทุกคน ยาครับพี่เซน นั่นทุกคน Schloss อยู่ใกล้ๆ nicht weit weg อย่านะ ยา
Ich komme ja so rum, ich weiß es nicht.
สู้ๆยา das Schloss อยู่ที่หมู่บ้าน
So weit weg, ne? Als hier.
ยากมากเลยจ้ะ ทุกคน รู้ มา
Ah, das sieht doch viel besser aus, ne?
โอ้อยู่บนยอดเขานั่นนะ Schloss ของหมู่บ้านไอชิกนะ โอเค โอเค สวยงามมากเลย โอเค super super ฟิล์ม ทุกคน หิน ต้นไม้เนี่ยรากฝังในนี้ทุกคน ไปต่อคุณลุงไปแล้ว รถไฟไปแล้ว โอเค ไปกันจ้ะพี่น้อง พี่น้องปองไปไปด้วยกันเด้อเดินเลาะทางรถไฟจ้ะ ว้าว guck mal da ist Auto. Wie heißt es?
Camping, Campingwagen.
Camping.
Wagen นะ wo in Garten wow
Oh, guck mal, die Kühe alle zusammen. Siehst du die?
Trinken Wasser Durst.
Ja, die trinken Wasser.
โอ้ schöne Garten wow สวนข้างหน้าสวยมากทุกคนมีรถ
Hasen.
ทุกคน สวนสวยงามมากเห็นไหมคะ มี รั้ว มีรถบ้านนี่ อุ่น อบ ทุกคนตรงนั้นก็เป็นเขา ว้าว ทางรถไฟ ซุปเปอร์ วุด Lange, lange, lange. Ich muss hier fahren. เยี่ยม ทุกคนคาดว่าจะเป็นแอปเปิลนะเห็นไหมคะ แอปเปิลนะคะเนี่ยทุกคนโอเค ว้าวธรรมชาติสวยงาม รั้วชนบทของ Thüringen ทุกคนเราขอเกาะรั้วบ้านเขา เห็นไหมคะสวยงาม โอเค ไปต่อนะจ๊ะพี่น้องป้องไป คุณลุงจะบ่นแล้วเพราะเราถ่ายแต่รูป Wow. Nach wohin? Aha. Überall. I see. โอ้ทุกคน มุมทางนี้เป็นสวนนะคะ สวนที่อยู่ติดแม่น้ำโอ้บรรยากาศดีมากเลย ว้าว
Ist auch wieder so.
นะ แกบ้านที่มี ผนังเป็นหินชนวนนะคะทุกคน ว้าว Toll. Apfel แอปเปิลแอปเปิล ว้าว Magnolia schön blühen. โอ้ Yes, coffee time <laughs> ทุกคนเดินไปสุด นู่นเลยค่ะ จะเป็นสวนนะแล้วก็เป็น ต้องไปอีกไกลถึงร้อยเทนแบกก็เลยเดินย้อนกลับมาดื่มกาแฟกัน มุมนี้ที่คุณลุงโปรดปรานนะคะ โอเค
Also,
มาไกลนะ
und du willst deine Große Ding, ne? Mhm.
ทุกคน พักดื่มกาแฟนะคะ กับขนมเค้กที่คุณลุงเตรียมมา
Mhm.
บรรยากาศดีมาก ทุกคน บรรยากาศสุดยอด
Ja.
ต้องอยู่กับแดดทุกคน ไม่ร้อน
Gut, ne? Oh, das
โซนเดสโอ้ในโซนในชมพูทุกคนตรงนี้อุ่นถ้าไป
Außerdem schon nass geschwitzt.
เอาค่ะฟ้าสูง
Ja, deswegen.
ถ้าไปตรงนั้นเย็นนะทุกคนอยู่ตรงนี้สบาย
Schon nass werden.
โอ้ฮอตว่ะทุกมาทุกคนคุณลุงเปียก พอพูดว้าว
Ja, über 100 Gramm abgenommen, ne?
100 กรัมไปแล้วน้ำหนักวันนี้โอเค
Ja, heute gar nicht gewogen, ne? Wieder vergessen.
มอง
Ja.
ไส้มะพร้าว ช็อกโกแลตไส้มะพร้าว
Coconut.
แล้วก็
Ja.
อ๋อ เขาบอก ว้าวเนี่ย สวยมากตรงนี้เชิญ
Ja, bin doch halt mehr. Gut. Ja, aber ich bin 10 Minuten nicht mehr.
ว้าวมาเรียกพวกกันลุ้น
Ja, aber ja mit weiß nicht mehr so, ne?
นะ เซ็กซี่
Aber ich bin durch Police oder so, ja.
ทุกคน คุณน้องเค้ก มุมนี้ ทุกคน
Jetzt kommt sie wieder.
ทุกคนเนี่ยมองหันกลับหลังตลอดเลยนะ
Ja.
Nobody ไม่มีใคร อร่อย มาคาตินะ โอ้ไอ้พี่สัน ว้าวเท่ เอายืนมุมนี้ทุกคน ถ้าเราโอ้มา ทุกคนพอเห็นรถไหมว้าว
Oh, okay.
เรามาอยู่มุมนี้เพราะว่าเราสวยนะจ๊ะ เอามา ความถึงไหน
Ja, alles mit Camping, da
ทุกคนเดี๋ยวมองเห็นไหมโอ้ถนนตรงนั้นมันสูงไม่เห็นนะ มโนไอตื้อโคขึ้นมาค่ะ
Ich habe gleich auch ein bisschen auch Camping machen. Überall alles.
ว้าวเข้ามา